สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่าล่ะพี่น้อง หลังจากหายไปพี่น้องเมื่อวานบ่มีคลิป มื้อนี้เดินทางกับป่าคือเก่าพี่น้องกับยายเกดคือเก่า แต่ว่ามาหมายใหม่เด้อพี่น้องมาอีกหมายมาหมายบ้านบกบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องมาลุ้นนำกันว่า สิฟุกสิหมานบ่ ปลาน้องเมฆบ่ทันเกิดพี่น้องรอจักสองสามมื้อ นะลุ้นนำกันพี่น้อง พอกันบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องกับบรรยากาศฝนโปรยๆตกดีคักพี่น้องเอ้ยฝนปีนี้มาเร็วคัก น้ำเต็มไหหน้าตอนนี้เขากะวานบ่ทันได้ดอกพี่น้องระบายน้ำออกจากหน้าบ่ทันเบิด เอากับปลากับยายเกดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะมาลุ้นน้ำยายเกดด้วยจ้ามื้อนี้ไม้ใหม่มื้อนี้บ่เคยมาเถื่อ
ไม้บ่เคยมาเด้อผมขาลาย
โอ้ยขา มึงเด้อพี่น้องขาเพิ่น
เฮ้ย
ขมบ่แห้งเด้อจ้าเฮ็ดตัวนี้
ขมอำลำ
พี่อีก
บางคนเอิ้นผึ่งไว้ล่ะพี่น้องมันสิขมสำหวายนี่ล่ะ
บ้าเนาะจะตาได้หลุน
เอา ลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้หงายใหม่สิหมานสำใด แต่ปลาเขาก็สมบูรณ์คักอยู่พี่น้อง เอาเขาทาอยู่เด้อพี่น้องหงายบันบก ผึ่งขมขาลาย ขมอำลำเด้อพี่น้องนี่ขมแสบ
โอ้ยยืนเป็นนางแบบเนาะ
เฮ้ย
ข้างหลังอีก
บ้านบกนี่ก็อยู่ในเขตอำเภอบุณฑริกนี่แหละพี่น้อง
อืม
มีบ่ทั้งนั้น
เบิด
เอาลุ้นลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ปลาก็บ่ชำนาญปานใดอาศัยประสบการณ์น้อยยายเกด
เป็นเป็นตาออกเด้
<laughs> อือไปตาเฮ็ดหลายแห่ง
อือ
เป็นปลาซี่ปลาขย้อมนี่ล่ะพี่น้องปลากออีกดอกนึงพี่น้อง
เออหนึ่งกินได้อยู่
แสบคือกันเสียงรถแขกมาหลายตัวแล้วเนาะ
อืม เออคือดาสองพันแล้ว
เสียงปิกอัพแลนแซวเลยพี่น้องทางนอก อ่ะลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้กับบรรยากาศฝนโปรยๆนี่ล่ะอีกดอกนึงพี่น้องผมขาลาย
อ่า บ่หูปลาเฮ็ดหยังก็เอาหมดนี้
โอ้ยแสบเด้อผมขมขาลายดอกนึง เป็นตามีหลายเหตุเนาะป่านี่เนาะมาป่านี่คืออยู่พี่น้องเขาทาอยู่
แม่น
พอเรื่อยเลย เอาผมขาลายอีกเด้อพี่น้องนี่ แม่นบ่ยายเกดทั้งนั้น
เออแมนแมน
แม่นเนาะ
เออ
อ๋อขอท่าเลยพี่น้อง
อืม
โดนฝนเนาะ
โดนฝนโอ้ยตกมานี่ก็ตกกระดักกระดอกเอาเว้ย
ตกปันเดือนสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้
<laughs> วานเขากับบ้านในวานพี่น้องเอ้ย
นำมาสามสี่มือว่าท่านหยุดอยู่ บางมือเอาเบิดคืนเลยนะพี่น้อง
อ่าไปจะออกวัตถุเห็ดเนาะโอ้ยพี่น้อง
เนาะ อุ้ยขาฝน เอาไปตลาดเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องรุ่นรุ่นพี่น้องดอกนึงพี่น้อง
เอ
ขมขาลาย
้ย
ทดลองได้เด้อพี่น้องนี่แซ่บแซ่บ บ่ต้องต้มน้ำถิ่มนะยายเกด
โอ้
เอาหมานมาแน่แหละพี่น้องมานี่ หลักๆเป็นผึ่งขมขาลาย รุ่นน้ำกันพี่น้องพี่น้อง
แม่นเบิด เอ้
ผึ่งขาลายผึ่งขมขาลายพี่น้องเอ้ยแกงแซ่บแซ่บนี่
ย ไทยเราเอ็ดมากมาก
ไทยอุบลก็มาคือกันละกูเมือนี่ เด้อพี่น้องจะให้เบิ่งลักษณะของเห็ดผึ่งขมขาลายหรือว่าผึ่งหวายบางคนก็เอิ้นผึ่งด่างแหพี่น้อง นี่ลักษณะ ขาเขาสิเป็นแสกๆอย่างสี่พี่น้องนี่ รสชาติกะ สิบ่ขมแห้งพี่น้องขมพอประมาณนี่ล่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรสขมของเห็ดนี่พอดีเลยพี่น้องนี่ แต่สิบ่ขมแห้งคือผึ่งโยคะเด้อพี่น้อง สิขมซ้ำแกงหวายนี่ล่ะ แซ่บคือกันพี่น้อง เอาถูกเห็ดเด้อพี่น้องบ้านนี้
โอ้ยบ่หูปลาก็เอาทุกเฮ็ดละเนาะบางทีไปตำเฮ็ดผึ่งแดงก็เป็นได้เนาะ
อืม บ่แน่ได้เนาะ
เออ
เอาแดงน้ำมาก็เอาพี่น้อง จุ่มงามๆ แกงร่วมกันแสบเด้อล่ะพี่น้องนี่
แซ่บ
เบิดไปทางนั้น
หมดแล้ว
ยังยายเกด
ว้ายมาเด้อมาเด้อเฮ็ดเพิงขาเพิงเลือด
เพิ่งเลือดเพิ่งขาลาย
โอ้
เอ้า ป้าบ่เคยมากก็ยังหมานอยู่ยายเกดพี่น้อง พ่อเป็นหมูเลยว่าสันจุ่มยางงามเลยเนาะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมึงในกี่หน่อยมันนั่น
จีหน่อยเกิดเต็มเลย
อืม
โอ้ปลานี่เกิดคักคือกันพี่น้อง บ่เคยมาจ้าเถื่อ
บ้า มันต้องหามึงไหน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 
ไหนล่ะอู้ยางงามตัวนั้น
พี่แม่นเบิดที่มันพกไว้
เป็นผึ่งขาลายเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ผึ่งขาลายหรือว่าบางคนเอิ้นผึ่งเลือดล่ะพี่น้องนี่
หูแล้วพี่น้องมัน แม่น โอ้
อ่านั่น
ยมึงไหน
อุ้ยเกียไปแม่นเบิดเลยบาดนี้
พกไว้ได้มืออื่นที่มาเอามาในเนาะ
อืมตัวน้อยเอาไว้ก่อน
อืมพกไว้ก่อนพี่น้อง
เอา ตื่นเต้นแล้วเด้อพี่น้องกับปลาใหม่บาดนี้ ขนาดบ่โหห่มมันเด้อพี่น้องหามั่วๆ
นะมันก็ต้องอันนี้แหละเนาะ
เอาเป็นกล่องยาวๆพี่น้อง
มันก็ต้องครับเปลี่ยนปลาล่ะทางนั้นบ่ออก
อืมปลาน้องเมฆลอยอีกบ่เกินมือสองมือดอกพี่น้องเกิด
ปุ้ยพี่น้องเอ้ยขา
แถบนี้มันเป็นแถบที่ปลาเฮ็ดหลายพี่น้อง
กี่หน่อยพกไว้ มึงในมิตะกี้หน่อย
ปกไว้ปกไว้
พี่
เอาเบิ่งทั้งนั้นพี่น้องลุย
อุ้ยดุยแล้วเนาะตื่นเต้น
ยายเก๋บ่ได้เก็บเฮ็ดลายมือสั่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ยขาโอ้ยเอาดีๆเอาดีๆแบบนี้
เอาคอยหา
บ่ต้องฟ้าว
นี่ดอกนึงไอ้ยังกินมันหล่มอยู่นี่แม่นบ่นั่นน่ะ
นี่บ่
พูนพูน
โอ้แมน
อืม
อ๋อเหลือแต่อันนี้ก็เอา
หอยเบื่อหอยถาก หาลุ้นน้ำกันพี่น้องคืออยู่ มาไม้ไม้ปลาไม้กับเป็นตะหมานอยู่พี่น้องพอเรื่อยอยู่
มึงเนี่ย
เสือหน่อยนั่นบ่
บ่หน่อย
เอาเลยเนาะ
เอาเลยต้องเคลียร์ออก
ตัวนี้เพิ่งยังยายเกต
เพิ่งเขา
ปาดเบิ่งนี่เพิ่งข้าวเจ้า
นั่น เพิ่งเขาเจ้า
เอามีภูเขาอยู่ตัวนี้
อุ้ย อันเฝ้าก็ขอในเด้อ
<laughs>
ขอในเด้อจ้า
ปาดพี่น้องเฮ็ด
ขอน้องกันไก่เฮ็ดเผิงอันนั้นเนาะ
ดอกงามอีหลีพุ่นเออ
หาดิพี่
นั่น
นั่น โอ้
เอาขอท่าเลยพี่น้องมื้อนี้
เขาทาอยู่ตัวคนมันไปใส่ก็พ่อได้เห็นเห็ดอยู่
<laughs> ป่าบ่เคยมาเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นเห็ดก้อหนาแหงพี่น้อง
ก็หนาแหงเด้อพี่น้องอุ้ย ออกเพื่อทุกเฮ็ดนั่นโลด
ออกบ่ถูกเห็ดเลย เอาป่าบันมกกับมันอยู่เด้อพี่น้อง
นะบ่เคยมากับมันละเนาะ
บ่เคยมากับมันคือเก่า
อุ้ยพี่น้องเลยขาเป็นขาอีกแล้ว
เอาอีกสองดอกพี่น้อง้
อุ ยขา
อู้สะอ่อนเนาะเห็ดป่านี่เนาะเกิดทุกเห็ดเลยพี่น้อง
อือ ว้าไปตำเฮ็ดผึ่งแดงจากหมูมึงได้นอสิฟอนมึง
อืม พออีลีกาฟอนบ่ล่ะ
ว่าเงาเลยแล้ว
<laughs> เอาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยพี่น้องส่งหมานอยู่ออกวัตถุเฮ็ดเลยพี่น้อ้ง
โอ ยเผิงเขาค่ำเด้อพี่น้องนี่
เพิ่งเขาค่ำหรือบางคนเอิ่นเพิ่งเขาน้อยตูมงาม้
อืมอุ ย
เพิ่งเขาน้อย เอาออกถูกเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องเพิ่งขาวก็เกิดได้เก๋
<laughs>
มีหอดเพิ่งขาวเพิ่งไข่บ้านี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปัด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 
โอ้เกิดถูกเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องป้านี่
มันแล้วมันแล้วมันแล้ว
ป้าบันบกพี่น้องป้าบันบกอำเภอบุญทลิกนี่ล่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องอ้อยพี่น้องบ้านี่
<laughs> พี่น้องเอ
อุ้ยอ้อกเบิดถูกเฮ็ดเลยพี่น้อง
ย ข้าเจ้าให้มานอยู่นอกบ่เคยมาจักเถื่อก็เลย
อืมป่าบ่เคยมากับหมานพี่น้องเอ้ยบ้านนี่แม่นบ่เลยพี่
แม่นเบิด
เอาที่ที่เก็ดนี่ใส่ใบตองนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แน่มันขันเมื่อวานยังสิจูมเนาะ
อืม
โอ้ยตัวนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
มาท่านเถาดอกนั่น
บ่
มันบานเต็มที่ซื่อๆอ่า
มันถึงผู้รุ่นผู้เก็บ ถ้ามันถือฝน
มันถือฝนนำ ฝนตกดีครับ
เบิดคืน
เบิดขึ้นเลยฝนพี่น้องเอ้ย
โอ้
อ๋อสิเกิดลาเค็ดอยู่ดอกพี่น้องป้าน้องเมฆกับบ่โดนดอก
ยสวยสวย มาปลานี่ก่อน <laughs>
อืมลุยปลานี่ก่อนรุ่นพี่น้องรุ่นยายเกตมันคักบานี่ เพิ่นพอหลายเห็ดเด้อพี่น้อง มีสารพัดเห็ดผึ่งเลยพี่น้องพอตอนนี้ถูกใจยายเกดคักละพี่น้องมื้อนี้พอลาเห็ดเลย
ยัง พอเบิดถูกเฮ็ดพี่น้อง
ตัวนี้เป็นเห็ดหนาหวานพี่น้องนี่
แมน
อ่ะนี่ดอกนึงงามๆ
อยู่ผลจูมได้
อืมจูมหน่อยก็มีตัวนั้น
อุ้ยจูมหน่อยเอากันไปพอเบิดแล้ว
เอามันถูกเห็ดเด้อพี่น้องบาดนี้ เอายายเกดอยากโซ่ตาพี่น้อง
<laughs>
หาบ่ทันโดนเด้อพี่น้องนี่ได้กะได้เครื่องตาล่ะ แต่ว่ามีหลากเห็ดเนาะ
เออ
ยังบ่ทันเจอแต่ละโงกพี่น้องส่วนเห็ดผึ่งนี่เจอแถบถูกเห็ดผึ่งอยู่
เบิ่งแน่จูมมัน
นะเห็ดดอกเห็ดดิน เห็ดหนาหวาน เป็นเห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องนี่มีเบิด
อุ้ยจูมพี่น้อง
อุ้ยจุ่มงามแฮง อ่ะรุ่นพี่น้องรุ่น
โอ้
อีกพี่น้องเห็ดดอกหนาหวาน
ย เฮ็ดหนาหวาน
หวานสมซื่อได้นี่
แมน
ไม่ต้องโน่นบ่
เออซ่องมาว่ามันเห็นขาเพิ่นล่ะ
แม่นบ่
มันสิเป็นเฮ็ดหยังโอ้ย
โอ้ยเห็ดหนาหวานบ่แม่นบ่
โอ้ยเบิ่งแน่ปุ่น <laughs> แมน
อู้เป็น ขาขาวสากหลากอยู่พี่น้อง
เออแน่มาเห็นขาเพิ่นนะ
เอาเขาท่าเลยพี่น้องมานี่
อุ้ยเขาท่าเขาท่าอยู่
บ่ต้องย่านยายเกตตาสองหน่วยอยู่มื้อนี่ ก็น่ะแหงจุ่มงาม้แห้งพี่น้อง
เฮ ยพี่น้อง สารพัดเห็ด
อื้อ หมานนอแนวนี่จุ่มนึงงามๆพี่น้อง้
นั่น เฮ ย ขา พี่น้องเอ้ย
ถูกใจคักเนาะ
ถือใจแล้วเนาะ
<laughs> บ่ได้เก็บเห็ดมาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยมาพอเห็ดมวนหลายบาดนี้ พุ่นสองดอกแต่ว่ามันบาน
<laughs> บ้านก็งามอยู่
อ่ะบานกันยังโอเคอยู่ อ่ะลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่พอกัน หลายมื้อละ มื้อวานแหมมื้อก่อนก็พออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่เต็มที่ปานใดเห็ด มื้อนี้พอกันยาวๆพี่น้องยายเกดว่าเอ้าเปิดไปพุ่นก็พอเนาะ
โอ้ยพอแล้วเนาะ
เอ้าดอกงามแห้งพี่น้องก็น่าแห้ง
ป้าดพี่น้องขาเป็นขาอีกแล้ว
เกิดตามผมกอเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
เออ อุ้ย
อุ้ยจุ่มงามแห้ง
<laughs> ทางถูกก็มี
เป็นเด็ด เฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมทั่วไปทั้งพุ่นมีบ่เอ้าลุย
นี่นี่ เฮ้ยลุยแล้ว
บานแต่งามอยู่พี่น้องพุ่น
มึงแน่พุ่นขา
เอ้าจุ่ม้งามพี่น้อง
เฮ ยพี่น้องเอ้ยมันซอดขาเห็ดทางนี่จะเป็นเจ้าสูงงามแต่เนาะ
ยายเกดสะออนเฮ็ดทั้งนี้พี่น้องเอ้ยบ่เคยมาจักผมพี่น้องเอาอยู่บ่ยายเกด
เอาละเนาะ เอาไปใส่กับเห็ดขมตัวนั้น
ผมลืมเมียเลยเด้อนี่
อันนี้ขมเว้ยเห็ดผมว่าไม่เห็ดผงบอกว่าบ่
แม่นบ่
เออเห็ดผงขมมันแหล่เด้
คนละแบบบ่
มึงบ่แม่นวะ โอ้โห
ว่าเป็นเพิงผมแหละ
บ่
อืมเพิงผมยังวะ
ขม
คือเออ
ขมจนลืม ลืมตะเลียมหมดแล้วนี่ หุ่นจูมก็มีตัวหุ่น
<laughs> มันกับผึ่งขมอยู่ค่าล่ะพี่น้องแต่มันเกิดตามป่าธรรมชาติ
มึงแน่ ปลากระเหาะ มาเลยจูม
อ่านจุ่มงามๆ
โอ้
ผึ่งขมก็เอาเด้อพี่น้องมานี่
สารพัดเห็ดเด้อพี่น้อง
อีกจุ่มหนึง ถึงขมเนาะ
ผมจะลืมคนส่องป่าผมอะ
ยายเกดนี่
อีหยัง
ผมลืมเมียละนี่
โอ้
<laughs> ดอกจุ้มงามแม่ง
กาลืมอยู่บ่ เนาะพี่น้อง
<laughs> ลืม
กาลืมอยู่บ่ลืมเมียนี่
ลืมแต่ย่ำขม ก็นายแหงพี่น้อง
นะบ่ได้เฮ็ดเพิ่งก็เฮ็ดนี่ละ
มันถูกเฮ็ดเลยมื้อนี้ไม้กับป้าบานบกเด้อพี่น้อง
อืม
บานบกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนาหวาน
เฮ็ดนาหวาน อ๋อมีถูกเฮ็ดเด้อพี่น้อง พูนเด้พี่น้องเพิ่นหาหมานบ่น้อ ยายเกดพอ เอฟ ซี พี่น้องทางอำเภอเดช มาคือกันเนาะ
มาคือกันตัว
เคยมาเคยหมานอยู่ตัว
มันมัน
หมานประจำ
คนรอปลาอยู่แล้ว
คนรอป่า
คนรอปลา
เอาหลายผู้หลายคนอยู่พี่น้องมามื้อนี้
โอ้ยมัน
เส้นทางเส้นนี่กะสองฝากทางนี่เป็นป่าเฮ็ดเบิดล่ะพี่น้อง บายบายไปแล้วบาดนี้ พี่น้องไทยอำเภอเดช
แล้วผมแดงออกกี่บ่
กอก็มีพี่น้องบาดนี้ กอแดงกอใหญ่
อุ้ย เริ่มออกใหม่บ่
อุ้ย
งามแห้งพี่น้องเลย
เอายายเกดหมานถูกเฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ไก่เต็มแล้วเด้อตายายเกดพี่น้อง
<laughs> ใจแล้ว
เปลี่ยนปลาเปลี่ยนไม้บ่เคยมากกับหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ก็หนาแหงพี่น้องจุ่มงามๆ
โอ้ย สุดยอดสุดยอดเห็ดนี่
บ่ต้องสั่นยายเกดใจเย็น
<laughs>
จุ่มงามๆกอแดง
บาย ปา
อุ้ยขา
ดขา
ขาเป็นขาเลยบาดนี่
ขายว่าขาผู้เก็บหมดแล้ว
เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้องก็ถือว่าเป็นปลาสมบูรณ์เติบอยู่เด้อพี่น้องปลานี่ เป็นปลากอปลาเบญจพรรณทั่วไป มีหลากเฮ็ดคือกันพี่น้อง จุ่มนี่ก็งามยายเกด
อืม งามเนาะ อุ้ยพี่น้อง <laughs> โอ้ย
ก็ท่าอยู่พี่น้องก็ท่าอยู่พี่น้อง
ตัวนี้เพิ่งเขา เพิ่งเขาขาคนเขาเก็บในป่าย่างนั่น
อืมเพิ่งเขาที่เขาเก็บปลาย่าง
นี่ แมน
เอ้ามีหลากเฮ็ดอีหลีพี่น้องปลานี่จุ่มหนึงพี่น้องเพิ่งเขา
โอ้ยเริ่มเริ่มเนาะ
มีถูกเฮ็ดเลยเนาะ
อืม แมน
เขาท่าอยู่ ก็นาแห้งพี่น้องดอกเบลอเลยปุ้ย
อุ้ยขา
หนึ่งจิ้มแจ่วพี่น้องเอ้ยแสบเฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดกอบ่
เออ จุ่มหนึ่ง
เขาเคลียร์ขนาดเนาะ
เออพี่
มันหลงเหลือตาเขาที่นี่
เนี่ย
จุ่มงามๆพี่น้องเฮ็ดกอ
เฮ้ย จังสีนี่แม่
ยางเก็บยางเก็บเนาะ
<laughs>
<laughs> จังสีเป็นตะมันเร็วอยู่พี่น้อง เอาเฮ็ดผึ่งอีกดอกนึงพี่น้อง แสบคือกันเด้อพี่น้องผึ่งตัวนี้
กินได้คือกัน
จุ่มงามๆพี่น้อง
อืม
ผึ่งเขาบ่
นั่นละเขาก็ว่าเพิ่งเขา
อืมผึ่งเขาผึ่งเขาหน่อยพี่น้องห้อยห้อยกระตา
โอ้ <laughs> โอ้ยพี่น้องไอออกสารพัดเห็ด
โอ้ผึ่งเขาหน่อย
พี่
ออกเบิดถูกเห็ดเลยเนาะ
อืม มึงไง
ใช่ล่ะ
พี
อยู่ใน่หลุมพุ่น
อยู่ในหลุม
เอาหมานถูกเห็ดอยู่พี่น้องมื้อนี้ผึ่งเขาหน่อยพี่น้องแต่เป็นดอกใหญ่มัน
เอ้ย บุ้ยขา
เฮ้ยขา
จะได้เปลี่ยนตาแล้วบัดนี้
เอาสิเต็มแล้วเด้อพี่น้องตายายเกดบัดนี้เก็บไปเก็บ้มาเอาเกือบเต็มเลยพี่น้องลาเฮ็ดเลยมื้อนี้
อุ ย
ทั้งเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไปทั้งเฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่งก็เป็นผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องเฮ็ดกอก็มี กอหน้าแหง เอาถือว่ามันแต่เช้าอยู่พี่น้องมื้อนี้เสือลายกางเกงลายกับมันคือเก่าเด้อพี่น้อง กอหน้าแหงพี่น้อง
โอ้ยเนาะจูมโอ้ยจะมันเด็ก
จูมงามเนาะ
แลนนี้ใช่ไหม
ตัวนี้บานมัน
กำลังกบ
บ่ทันบานเต็มทีเนาะ
เออ บุ้ยขาเนาะ
หนึ่งจิ้มแจ่วพี่น้องเฮ็ดตัวนี้แซ่บบ่
โอ้ โอ้ย โอ้พี่เด
คนเหยียบนั่นคนเหยียบ
<laughs>
<laughs> เอาดอกดีก็มีอยู่พี่น้องนั่น
โอ้พี่เด
อยู่ใต้ตอง โอ้นั่น
อ่า
เอางามอยู่งามอยู่ อยู่ใต้ตองเนาะ
เออ
เอาเหมิดมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ตกดีคักฝนปีนี้ พี่น้องผึ่งขมบ่นี่
เอ้ย
ขมข่ายกับไอ้ผึ่งขมยูคาเด้อตุพี่น้องตัวนี้
แมน
ตรงนี้ สาวเร็วแล้วชิเกต
<laughs>
<laughs> กล่องบ่ทันโอ้ยสะอ่อนพี่น้องเนี่ย
ที่ละพี่เนาะ
ซากลากอยู่
บ่ให้ข่อยสาวจังไดข่อยกระมวลคือกัน
เฮ้ย
เอ้
ออกคักแห้งเป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
ย นะตาที่สองก็เด้อ
เอาตาสองเด้อพี่น้องรุ่นน้ำกัน
เต็มกันเฮ็ดผงกลม
พอหมูใหญ่ได้เนาะ
ใหญ่ได้ใหญ่เลยพุ่น
เอาเบิ้งเบิ้งพี่น้องดอกนี่
อุ
งามแห้ง้
ยขาพี่น้องเอ้ย
เบิ้งขา เฮ้ย
สุดยอดเลยจ้ะ มาเด้อเก็บเห็ดผงกลมน้ำยาเกต
นี่ลาเคสเลยพี่น้องมานี่
เอาจีไว้
เดี๋ยวยาเกตเอาพี่ก่อน เอากล่องเงี้ยวๆพี่น้อง
อุ้ยมาผองได้ไปโผดแท้ เนาะ
อืม
อุ้ย
บ่ได้เกิดตามปลายูคาเด้อพี่น้องขมตัวนี้
เดี๋ยวน้ำดง
เกิดตามปลาซี่น้ำดง มีสองขมพี่น้องตอนนี้เอาเบิ่งผึ่งขมสีม่วงก่อนพี่น้อง
ปุ้ยค่ะ
อือ
ปุ้ย
ลุย
ลุยแน่น
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
ปุ้ยขา
เบิ่งนี่เบิ่งนี่
มันตัวนี้ปะนี่
เอา ดอกนี้เบลอเลย
ขาเป็นขาอีกแล้ว
เอาดอกนี้
ผมของแท้ด้วยเนาะ
ผมของแท้ ผู้นิยมส้มส้อบ
เฮ้ยโอ ย
รสชาติขมๆกะ แซ่บคือกันละพี่น้องนี่ก้อยบ่ยะเกต
แมน
บางคนเพิ่นนำไปก้อยไปย่ำมาละพี่น้อง มันก็สิขมคล้ายกับยูคาล่ะพี่น้องเพิ่งบุ้ย
เมื่อมา
มันกับผึ่งขมยูคาล่ะเพียงแต่มันเกิดในป่าธรรมศาสตร์บ่ได้เกิดตามหมยูคา
แบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันเลย
ป้าจีบางในพี่บ่มีหยังพี่
เอาพี่น้องเบิ่งคุณ
มึงเด้อพี่น้องค่ะ
เอาลุย
ปุ้ย ทางผุนเป็นร้านกับเก็บเพื่อกัน
เดินทางสี่คนพี่น้องมื้อนี้กับหลานสาวหลานเขย
ให้ผลมาน้ำกรด
อืม
โอ้นี่ไปออกคักเด้
เฮ้ยหมูใหญ่คัก
จื้อไว้เด้อ
จำไว้มีโอกาสได้เก็บเก็บทุกเฮ็ดละพี่น้องมื้อนี้
เฮ้ย อีกสองมือมาอีกได้อีกได้อนี่
อืม อีกสองสามมือข้างหน้านี่คาดว่าละโงกสารพัดเฮ็ดเกิดแท้พี่น้อง
แมน
รอรุ่นพี่น้อง
เฮ้ย บ่ได้เก็บมาเมื่อหนึ่งมา
ปวดแอวปันดำหน้าและยายเกดกลมเก็บ
เอาทางนั้นก็เฮ
ขางามแห้ง้
ยขา
เอ้ยอ่านหลานเลย
อุ้ยเนาะ เอา
มีสองขมเด้อพี่น้องในโฮมเดียวเดี๋ยวให้เบิ่งอีกขมหนึ่ง
โอ้ยขา
อีกขมหนึ่งพี่น้องนี่
ผมมาแห้งเนี่ย
ตัวนี้สิขมบ่แห้ง
ไอ้
ตัวนั้นขมแห้งนั่น
ผมจะลืมพอใหญ่เหลี่ยมซักเลยละนี่
<laughs> ลืมได้บ่โดนดอก <laughs> ตัวนี้ขมบ่แห้งพี่น้อง
ผมมาแห้งตัวนี้
มันเกิดน้ำกันนี่ล่ะพี่น้องนั่น
โอ้ยโผดเนาะ
พี่น้องตาที่สองยายเกดเหงาแป๊บเดียว เกือบเครื่องตาพี่น้องมีแต่จุ่มงามเป็นผึ่งขมเด้อพี่น้องหลักๆผึ่งขมแล้วก็ผึ่งเฮ็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องกลับหอดบ้านคอยไปแยกออกอันใดขมอันใดบ่ขม เอารุ่นตาที่สองพี่น้องบาดนี้เอาก็มาพี่น้องมานี่
อืม บ่หมูปลากับพอแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า
เอาละโงกขาวพี่น้อง
มืออื่นสิออกไรพ่อจัก
กำลังพอเนาะ
แม่น
เอากำลังเริ่มเห็นเด้อพี่น้องละโงก นี่กำลังเป็นไข่ดัน้ขึ้น
บุ ยมึงเนี่ย
นะละโงกขาว
ตาตะอ่อนบ่พี่น้อง อุ
ฝนที่สิ้มาก่อนเนาะ
ย แม่น
คึมมาอีกแล้ว ตกดีครับพี่น้องฝนจังว่าเฮ็ดมันเกิดคัก อ่าเวลาตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงเลยล่ะพี่น้อง ตอนนี้เดินทางมาหอดรถ ก็คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้ยอดเฮ็ดที่ได้ที่มันก็ถือว่าอลังการอยู่พี่น้องหมานหลากเฮ็ดเลยพี่น้องมื้อนี้ ละโงกพ่อไปสามจูมพี่น้อง
มืออื่นสิพอเป็นหมูใหญ่
บ่แน่เด้อพี่น้องมื้ออาจสิเกิดหมู่ใหญ่ ส่วนเฮ็ดผึ่งร่วมทั่วไปทั้งผึ่งขมนี่โอ้ได้หลายคักอยู่พี่น้อง ตาที่สองของยายเกดกระบุงตัวนี้บ่เต็มพี่น้อง
เครื่อง
เครื่องกระบุง ส่วนตายายเกดเต็ม
ถือ ถือว่าหมานอยู่ได้บ่หูทาง
เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้องมันเป็นปลาบ่เคยมาจากเถื่อ กับปลาบ้านบ่ไกลกันดอกพี่น้องแต่ว่า ความเคยชินในการเข้ามามันมันบ่ค่อยได้เข้ามาหาเห็ดปลานี่ หลักๆก็สิไปทางหนองเมก แต่มาครั้งแรกกับหมานสุดยอดอยู่พี่น้องถือว่าสุดยอดอยู่ เอาคือสิแม่นเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องบ้านนี้ ผึ่งขมก็ได้หลายเติบเนาะ
แม่น
ผึ่งขมนี่สิมีสามอย่างเด้อพี่น้อง ผึ่งขมขาลายที่เก็บต้นคลิปสิเป็นขม ขมบ่แห้งพี่น้องขมสำ <coughs> สำวายนี่ล่ะ <coughs> ส่วนตัวนี้ก็สิขมขึ้นมานิดนึงพี่น้องนี่
ผมทำกันกับตัววายนั่นล่ะ
อืมซ้ำผึ่งหวายที่แรก แต่แต่ตัวนี้โทษที่พี่น้องนี่
ผมผมจะลืมคน
<laughs>
ต่างๆเลยค่ะ
ตัวนี้ขมคักขมแน่อยู่พี่น้องนี่ กาซ้ำเฮ็ดยูค่าล่ะพี่น้องแต่ว่ามันเกิดในป่าธรรมชาติ กะเห็ดผึ่งยูคาล่ะมาเกิดในป่าธรรมชาติ ขาก็เลยสิบอวบคือเกิดตามป่ายูคาปันไดพี่น้อง เอาถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้ มันมีภารกิจพี่น้องช่วงนี้อาจสิบ่ได้พอกันยาวปานใดเพราะว่าอยากเวียกให้เวียกหน้าล่ะพี่น้อง
ฝนก็สิตกมื้อนี้
ฝนกสิมาพ่อฝนเอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จึงรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปวันที่หกพฤษภาคมปีหกห้าก็คือซีเมนลาพีล่าน้องก่อนพี่น้องเมื่อยหลายอย่างป่าอากาศก็ฮ้อนฮ้อนตอนนี้ เอาจ่อใส่แต่รถสีเมื่อละบ่
เอาเมื่อแล้วบ่ สวัสดีค่ะ
มวนหลายยายเกดพอเฮ็ดพี่น้องยาวใหญ่เลยมื้อนี้เอาจังพอกันไหมพี่น้อง รอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่อีกมือสองมือสามมือนี่คาดว่าทุกป่าล่ะพี่น้องมีทุกเฮ็ดเกิด คอยรอลุ้นน้ำกันยาวๆหลังจากว่างจากภารกิจต่างๆบ่ล่ะพี่น้องพ้อกันทุกมื้อ ช่วงนี้อาจสิพอมือเว้นมือ พอเป็นจังหวะมีภารกิจอยู่ไฮ่อยู่นาล่ะพี่น้องเป็นฤดูกาล ไถหว่าน เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้สวัสดีครับ